สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ หลังจากที่หมอลำเคยดังกับมาดามเลดี้มีคดีความต่อกันและกันนะครับ ผลัดกันฟ้องกันคนละคดีสองคดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่ที่ว่าคดีของใครมีโทษหนักกว่ากัน ใครเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำนะครับ เอฟ ซี เหมือนกับว่าสองคนนี้เคยเป็นคู่แค้นกันมาในอดีต แต่ชาติปางก่อนนะครับ เป็นคู่แค้นกันมาก่อน พอมาเจอกันในชาตินี้ก็ต้องมาสาสางกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจมาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดน ก็ได้โพสต์ข้อความว่า บอกเลยว่าอีเลดี้มีเรื่องให้หงายมากกว่า พี ดี พี เอ อีก รอติดตาม คดีนี้กูส่งมึงเข้าคุก ภายในปีนี้แน่นอนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อืมนะครับ มาดามเลดี้ถึงกับมั่นใจสุดๆเลยนะครับว่าตนเองมีทีเด็ดที่จะเล่นงานหมอลำส่งเข้าคุกแน่นอนภายในปีนี้นะครับ โอ้เรียกได้ว่าหมอลำเคยดังนี่ นอนไม่เป็นสุขแล้วล่ะครับ มีคดียาวเป็นหางว่าวเลยนะครับ หลังจากที่แพ้คดีให้แก่อดีตดาราดังยุค เก้าสิบ และก็มีคดีความกับมาดามเลดี้อีกนะครับ ไหนจะคดีบอสบิ๊กฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย ห้า ล้านบาท ไหนจะคดีบอสบิ๊กฟ้องไล่ที่อีกนะครับ แล้วก็จะมีคดีใหม่เพิ่มเติมนั่นก็คือ คดีเปิดรับเงินบริจาคนำเงินไปใช้ส่วนตัวนะครับ ก็ได้ข่าวมาแว่วๆแล้วนะครับ มีทนายท่านหนึ่งกำลังรวบรวมหลักฐานนะครับ แล้วก็ไปร้องต่อปปงนะครับ อันนี้เราก็ต้องใส่ใจติดตามกันต่อไปนะครับ คดีเปิดรับบริจาคนี่นะครับ ถ้าผิดจริงติดคุกนะครับ คดีนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน บอกได้เลยนะครับว่าหมอลำเคยดังท่านนี้นะครับ ตกชะตากรรมวิบากกรรมหนักนะครับ มองยังไงยังไงก็คงไม่พ้นคุกแน่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หากแพ้คดีเพิ่มขึ้นมาอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่แพ้ไปแล้วหนึ่งคดีนะครับ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ ทำกรรมใดไว้ ผลแห่งกรรมนั้นคืนสนองนะครับ สิ่งของที่ไม่ใช่ของตน สักวันหนึ่ง ก็ต้องกลับคืนส่งเจ้าของเดิมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่โพสต์ของมาดามเลดี้โพสต์ลงนะครับ ทำเอาบรรดาชาวเน็ตต่างๆนี่นะครับ ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สนใจกันเป็นอย่างมาก และจดจ่อติดตามว่ามันคือเรื่องอะไร มีหลักฐานเด็ดอะไรที่จะหงายออกมา แล้วก็ส่งให้หมอลำเคยดังท่านนี้เข้าคุกได้นะครับ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เราไปดูไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรกับโพสต์นี้ของมาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์แรกบอกว่าจัดค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอ้าวจะทันได้จัดงานแต่งไหมเนี่ย แบบนี้นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหุย นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าได้เห็นคลิป เอฟ ซี คนที่เขาออกมาขอโทษผ่านสื่อ จิตใจช่างแมนมาก ผิดก็ขอโทษตามเงื่อนไขมีติ่งเขาเข้าไปคอมเมนต์ถามว่าไม่อายลูกหลานหรือถ้าฉันเป็นลูกเขาหรือญาติเขาฉันโคตรจะภาคภูมิใจ ที่ญาติฉันออกมาขอโทษแบบแมนๆไม่หลบอยู่ในรูอายผู้อายคนนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าที่สุดกะผอ.นี่ละนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงหรือคะเร็วนะคะผอ.อยากเห็นคนติดคุกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารอชมคนผิดศีลต้องรับกรรมนั้นนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจือบอฮ่าฮ่าฮ่านะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้านางติดคุกจริงๆแบบนี้เด็กๆก็ได้มาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านอ่ะดีเอาเอาผอ.ถือซะว่าได้ช่วยเด็กๆด้วยฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารออยู่จ้ารอดูผู้มั่นหน้าดับแน่ๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดับมั่น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอาอีกแล้วตาสว่างเลยทีนี้รออีกกี่วันถึงจะได้รู้ผลนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแค่แพ้คดีหมิ่นประมาทอีกคดีหนึ่งใน ระหว่างมีการรอลงอาญาก็คุกแล้วค่ะนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่า ถ้าหากหมอลำเคยดังคนนี้นะครับแพ้คดีเพิ่มอีกสักคดีหนึ่ง ติดคุกแน่นอนนะครับเพราะว่าคดีก่อนหน้านั้นรอลงอาญานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าให้เราแต่งงานก่อนแน่ <laughs> นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจัดไปค่ะรอสมน้ำหน้าฮ่าฮ่าฮ่านะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอาแน่นะรอชมคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเย่รอซ้ำคนดีได้ดีคนชั่วต้องรับกรรมที่ก่อทุกเรื่องที่ทำไว้นะครับ เอฟ ซี ส่วนใหญ่นี่มีแต่คนรอกระทืบ <laughs> มีแต่คนสะใจนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ใดๆก็ตามนะครับสิ่งใดก็ตามที่เราทำไม่ดีไว้นะครับผลแห่งกรรมไม่ดีนั่นแหละมันจะย้อนกลับมาหาเราเองนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันมานะครับในเพจของมาดามเลดี้ในโพสต์นี้ของมาดามเลดี้นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน